เพราะว่าถ้าไปเส้นข้างในเนี่ยก็ อาจจะต้องไปแล้วก็ย้อนกลับมา และที่นี่ก็เป็นเป็นสถานที่สำคัญอีกที่หนึ่งซึ่งเมื่อสมัยก่อนผมเคยคิดจะมาจำพรรษาที่นี่แต่ว่าไม่ได้มา การมีโอกาสได้มาได้มาเห็น และก็ยังระลึกถึงคุณของท่านพระอาจารย์ ในส่วนที่พระอาจารย์ได้เป็นแรงบันดาลใจ ให้ได้ปฏิบัติให้ได้ ทำอะไรหลายอย่างซึ่ง ถึงแม้ว่าท่านจะจากไปแล้วแต่ว่าคุณของท่านก็ยัง เรื่องคุณนี่มันเป็นเรื่องที่เราต้องสำนึกนะครับจะเป็นใครก็แล้วแต่ จะเป็นผู้ที่แบบยังอยู่หรือผู้ที่ตายไปแล้ว หรือแม้แต่สถานที่ หรือว่าคำสอน สิ่งเหล่านี้ มีคุณแล้วคุณเหล่านี้ไม่ใช่ว่าเราไปทำอะไรให้ท่านได้ท่านแบบ เราไปตอบแทนอะไรมากมายเยอะแยะคุณเหล่านั้นคือใครได้คือเรานี่ได้ ถ้าเราระลึกถึงคุณท่านเราก็เอาสิ่งเหล่านั้นมาปฏิบัติที่นี่จะเป็นอีกที่หนึ่งที่ผมมีความรู้สึกแบบระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ที่เป็นแรงบันดาลใจในช่วงแรกที่บวช แล้วก็อยากปฏิบัติจนเป็นเหตุเป็นปัจจัยส่วนหนึ่งให้ได้อยู่มาถึงทุกวันนี้ก็ต้องขอให้พวกเราทั้งหลายได้ตอกย้ำความสำนึกในบุญกุศลคุณงามความดีในการประพฤติในการปฏิบัติส่วนหนึ่งก็เพื่อขัดเกลา เพื่อที่จะให้เราทั้งหลายได้ประโยชน์ในการบวชให้มากที่สุด ในความโชคดีของเราที่เรายังมีชีวิตเราได้บวชเราได้ปฏิบัติก็ขออย่าให้มันเป็นหมันอย่าให้มันสูญเปล่าให้มันได้คุณค่า ให้มันได้ ธรรมะ ที่จะนำตนเองไปสู่ความพ้นทุกข์ที่สุดคือพระนิพพาน ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านทุกคนนะ ร่วมสุขร่วมทุกข์ดูแล ที่อาตมาได้กล่าวเบื้องต้นว่าท่านทั้งหลายโชคดีแล้ว ที่เราได้แบบยังมีโอกาส ในการที่ได้มาทำบุญมีโอกาสที่จะได้ทำอะไรดีๆอีกเยอะ ความโชคดีคืออะไรคือการที่เรายังมีชีวิต และท่านก็ยังได้ลาภอันประเสริฐลาภอันประเสริฐในที่นี้ ท่านยังมีสุขภาพแข็งแรง หลายคนร่ำรวยนอนอยู่ในโรงพยาบาลหลายคนแบบมีอะไรเพียบพร้อมแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าไปไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ด้วยสุขภาพที่ไม่สมบูรณ์ฉะนั้นเราโชคดีแล้ว เราก็มีลาภอันประเสริฐแล้วคือเราไม่ได้มีโรคภัยร้ายแรงยังไปได้มาได้สุดท้ายขอให้ชีวิตท่านมีกำไร อย่าให้มันขาดทุนคุณเจ้าเหมือนกันนะ มานี่ถ้าปฏิบัติไม่ดีตั้งใจไม่ดีแบบโอ้ยมาเล่นมากินมาเที่ยวเหมือนเขาไป ปิกนิกไปช้อปปิ้ง ท่านจะขาดทุนเป็นพระก็ขาดทุนเหมือนกันเลย โยมก็เหมือนกัน ทำบุญให้ละความโลภทำบุญให้ละความโกรธทำบุญให้ละความหลงอันนี้เราจะได้กำไร ถ้าทำบุญแล้วยังมีความโลภสาธุเด้อถูกรางวัลที่หนึ่งที่สองอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะขาดทุนหรือว่ามีกำไร ทำบุญแล้วมีความโกรธคนนั้นทำไม่ถูกใจคนนี้ทำไม่ได้คนนั้นทำโอ้ยเกิดความรู้สึกไม่พออกพอใจทำบุญไปด้วยโกรธไปด้วย อันนี้ก็ระวังจะขาดทุน ทำบุญแล้วก็หลงยึดมั่นถือมั่นโอ้เราโอ้อย่างนั้นอย่างนี้มีอะไรกันแบบโอ้ เหมือนกับตัวเองแบบยิ่งใหญ่อันไม่ใช่ ทำบุญต้องละความโลภละความโกรธละความหลงเราจะได้กำไร ดังนั้นชีวิตเราสุดท้ายขอให้มีกำไรในบุญคือความดีมีกำไรคือธรรมะสติปัญญาที่จะนำเราไปสู่ความสุขนำเราไปสู่ความพ้นทุกข์ ไม่ต้องพูดถึงว่าตายแล้วไปนิพพานก็ได้เราอาจจะไปไม่ถึงแต่ให้มันพ้นทุกข์เนี่ยทุกวันนี้เนี่ยอย่าโลภมากอย่าโกรธมากอย่าหลงมากความทุกข์มันก็จะลดลง ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในคุณงามความดีในพระศาสนาจงบังเกิดมีแก่พวกเราทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปและขอให้พวกเราได้อธิษฐานจิตบุญใดกุศลใดที่เราได้บำเพ็ญประพฤติปฏิบัติขอส่งถึงท่านพระอาจารย์ยันตระอมโร ขอให้ท่านได้รับรู้อนุโมทนาในบุญกุศลที่พวกเราทั้งหลายได้ประพฤติได้ปฏิบัติหากท่านมีทุกข์ขอให้พ้นจากความทุกข์หากท่านมีสุขหรือว่าไปสู่ ในภพภูมิที่ดีหรือว่าที่สุดในทุกข์คือพระนิพพานด้วยเทอญ